แต่เขารอดอย่าเพิ่งกดยอมนะให้กูหาสามดาวก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเฮ้ยไอ้เชี่ยกดข้ามไม่ตัด โอ้ยเชี่ยโลยังไว กุนซูโชจินอาร์คเอนเจลอืมสามชิ้นนะแต่ผมว่าสิ่งที่ต้องมีคือโชจินกับอาร์คเอนเจลก่อน กุนซูน่าจะเป็น option สุดท้าย เอาง่ายของแม่งเหมือนเหมือนวิกเตอร์อ่ะเออ item เดียวกัน ได้ recurve อีกเอ้ยครบแล้วดูดิ กุนซูโชจินอาร์คเอนเจล <laughs> เชี่ยต้องเล่นอาหารม้าว่ะเอาจริงๆป่ะ นี่ไม่ได้โม้นะ ไม่เดี๋ยวนะ ดูสองตัวนี้ดิ คืน ผู้ชมครับต้องทหารม้าครับ ต้องทหารม้าผมพูดเลย ต้องทหารม้า เออผมเห็นคนเล่นลักอะที่มันใส่กุนซูเงาอะผมไม่เห็นเลือดลักมันลดเลย คือ กุนซูเงามันมันกินเกาะด้วยเหรอ ถ้ากินเกาะมันก็โกงอะเลย นี่ลักก็ ไม่มีไม่มีผลเสียจากกุนซูเงาเลยเลย อ่าผมรอสามขีดสองนะดูว่า item เงาจะได้อะไรเลยยังไม่ผสมโชจิน ไม่ใครเคยสังเกตไหมแบบลักที่ออกกุนซูเงาครับ ผมไม่เห็นเลือดมันลดเลย เมื่อเช้าผมไปนั่งดูที่เขาแข่ง ที เอฟ ที อ่ะก็ผมก็พยายามมองนะเลือดแม่งไม่ลดเว้ย คือเลือดมันลดจาก damage เอาซอสด้านนอกที่เข้ามาจากศัตรู แต่ในกุนซูเองไม่ลด เหมือนมันแม่งกินเหมือนกุนซูแม่งแทะเงาเข้าไปเอ้ยแทะโล่เข้าไปอะ ที่แทะโล่นี่โกงมากเลยนะ เดี๋ยวรอดูครับ ผมว่ามันน่าจะมีคนออกมาพูดหรืออะไรสักอย่างคือถ้าแทะโล่จริงๆอะ ต้อง nerf นะ ต้องทำให้กุนซูอะกินเลือดไม่ใช่กินโล่ แต่หลิว ตะหลิว อ๋อไม่ใช่ ยี่ตะหลิวมาอีกหาปะถ้าแบบมากัน อะไรมาติ๊กอะไรผม โอ้ กูแพ้มาหกตาเนี่ยไอ้สัตว์ ติ๊กกู นี่แน่ ทำไมมึงฮุกวิกเตอร์เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ไซล่าที่ยืนไกลสุดเลย ฮัลโหลเทรด เออฮุกไซล่าดิสัตว์ กูสาวไซล่าไปยืนมุมให้มึงฮุก ล็อตอะ yes yes thank you thank you ป้าบ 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 ผมมี assassin ในนี้เหรอ คุณถึงเอา assassin ให้ผมอะสามอันเนี่ย กูไม่มีเลยเว้ย กูไม่มีในนี้เลย ระบบคุณบอกเองว่าเราจะพยายามสุ่มให้ได้ emblem เรียกว่า emblem นะ เหมือนตาอัน emblem ที่แปลว่าตาสัญลักษณ์อะ ในสิ่งที่คุณกำลังเล่นอยู่ เมื่อกี้สามอัน ไม่มี สักอัน สุดเอ๋อเมื่อกี้ผมพูดเลยระบบสุดเอ๋อ คือระบบมึงมึงโม้อ่ะ เขาบอกว่าพยายามไม่ได้บอกว่าจะให้ไง มันก็ควรมีสักหนึ่งปะสักหนึ่งอ่ะครับ สักหนึ่ง มีสักอันหนึ่งที่เหมือนในที่กูเล่นอ่ะ กูจะไม่โกรธเลยแต่เมื่อกี้คือแบบ เกมบอกเอาไปเถอะครับ เราพยายามแล้วได้แค่นี้ <laughs> เกมกาก <laughs> น่าจะหลิวเอาเลยครับ เกมบ่นอ๋อโอเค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  ก็ได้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  ใส่โชดินสองอันแม่ง <laughs> หมั่นไส้ ถ้าปกติตีสามที มันก็ไม่คุ้มอ่ะ ใส่โซจินสองอันนะไม่ได้เฮียอะไรเลย ใส่ไอ้นี่ดีกว่าอีก เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย แต่แอนเตเลเยอร์อ่ะ เหมือนไม่ได้เลยเลย เออ อันนี้ bad ว่ะ bad bad ขอบคุณที่เตือนผมนะ มันต้อง mana แบบระดับร้อย up ผมว่า mana แบบลูลูเงี้ยไอ้นี่ mana เจ็ดสิบเองโซจินเงาสองอัน ในเมจะหายไปเยอะเลยโซจินเงาสองอัน มีแต่โลกยังไม่น่าใส่เลยว่ะ ถือว่าเป็นบทเรียนครับ พวกเนี่ยอย่างไซร่าน่าจะคุ้ม mana ร้อยหนึ่งไอ้นี่ mana เจ็ดสิบเอง mana น้อยเกิน ขายครับ <laughs> เจอจะสามแล้ว ช่างมันเถอะนะ ช่างมันเถอะ <laughs> สายคอนเทนต์ ช่างมันเถอะวิกเตอร์จะสามแล้ว ให้ให้กูเล่นธรรมดาธรรมดาเถอะ อันนี้ผมเสมือนเวลแปดนะ มีฟอร์ออฟเนอย่าลืม เออเนี่ยฮุกไซร่าไปฮะ เอ้ย รักแบกนี่มา ยังอยู่อีกเลย มีเคลด้วย Holy shit เคโอติ โอ้ my god <laughs> สรุปรักแบกได้จริง เออ ดูดิ นี่ขนาดเขาแบบ ไหลเป็นน้ำอ่ะ Spell Wave Quicksilver เงา Quicksilver เงาให้ไซร่าได้ครับ แล้วก็จะไม่มีใครโดน ซี ซี อีกต่อไป Spell Wave ไม่คุ้มอ่ะ Spell Wave ต้องหา เอ้ย แต่ Spell Wave ได้ว่ะ Spell Wave จะกลายเป็นสี่ ได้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  แค่หา Spell Wave มาอีกตัวหนึ่ง นี่ไง ได้แล้ว Spell Wave ม้าเหรอ
Yeah, boy.
อ่ะ วู้ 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 วู้ส่งเข้าเรียนมาแล้วครับ นึกว่าจะให้เทสดึงจนตัวแตก เออจริงๆก็ได้นะ แม้แต่มันจะได้แรงขึ้นไง Spell Wave สี่ครับวิกเตอร์ก็แรงขึ้นเรื่อยๆ มีเวลคอร์ดมาช่วยทำ damage อะ พันแปดดาวเดียวพันแปด วิกเตอร์ damage สามพันแล้วเนี่ย เท่าไหร่ละสามพันสามพันสามสิบโอ้ my god สามพันสี่สามสิบอืม ว้าว go nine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  นี่ขนาดของเงายังมีสี่เออ มันที่รอคอยครับไม่จะถูก นี่แหละเวลเก้าได้แน่ๆผมไม่ทำอะไรละสามดาวสองตัวแล้วครับ อิ่มๆแล้วจริงๆจะโกงกว่านี้ก็หาสามดาวอีกครับมา เอ้ยโดนอะไรอ่ะคาม่าเหรอโอเคคาม่าตายแล้วคาม่าตายแล้วฉีดทีละสามพันห้าร้อยยี่สิบสาม นี่แน่โอเคเหลือชิปเงาชิปเงาน่าจะไม่มีคนหยิบหรอกมั้ง มั้งไม่มีสวย เราดูสู้เคลได้ไหมไม่น่าได้ผมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เคลแต่ปัญหาอยู่ที่รักไอเวนเอ้ยแต่มันจะตายแล้วเอ้ยมีเคลด้วยวะ คือชิปเงามันลด สามสิบสามเปอร์ใช่ไหมเราใส่สองอันมันหกสิบหกอ่ะที่คือแม่งยิงได้ไม่เข้าแล้วอ่ะเอ้ยแต่ของเงาเราต้องใส่ ตัวหวนคืนนี่มาเทรดครับเทรดเทรด ตอนนี้ damage เท่าไหร่นะเทรด ห้าร้อยกว่าเอง เนี่ยถ้าสามดาวเนี่ย ไอ้นี่ทีเดียวเกือบตาย ไอ้เดเว่นอ่ะ <laughs> แตก เออ เอาเทสมาจัดการเคลครับต้องเทสสามดาวเว้ยมันเอาตายไปแล้วเคลตายไปแล้วเอ้ยยังไม่มาเนี่ยเดี๋ยวสอง นึกว่าตายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำปกก่อน ม้าเอ่อ สาวสาวน้อยสาวน้อยม้าชื่อคลิปอะไรจ๊ะวะ ปกติปกมันเป็นวิกเตอร์ไงเราต้องเปลี่ยนเป็นเป็นเฮกลิมเพราะว่าเฮกลิมถือ สมุดเวทไว้ เออเราหมดแต่ดูวิกเตอร์ว่ะเราไม่ดู damage เฮกลิมเลย นี่ดู damage สองพันกว่าดูดิ ฮิวทีละสองพัน <laughs> ม้าน้อยเวทมนต์ครับออซซี่บอกมาสวัสดีออซซี่ด้วยครับ <laughs> ออซซี่ตั้งชื่อคลิปให้เราอ่ะผมจดกัน ทำไมต้องมาน้อยวะไอสัตว์ม้าสามดาวเลยนุ้ยมันจะน้อยได้ไง <laughs> มาน้อยมนตา ไรเทมอะไรนี่เอ้ย top four แล้วนี่หว่าน้อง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 ไม่มีเคลแล้วไม่เหลือเคลแล้ว อ๋อเล็บมาจากสาวน้อยเวทมนต์ <laughs> กลายเป็นม้าน้อยเวทมนต์ น้อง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  top three แล้วนี่หว่า ผมจะหาเพชรสามดาวอ่ะเวลเก้าเฮียอะไรไม่สนใจหรอกยาอ่อน <laughs> ใครเขาเล่นกันเวลเก้าอ่ะบ้าเปล่า เออเออ เออเออ ไอ้ที่นี่ไม่เล่นละอ่ะ เอ้ยเทรดซื้อไม่ได้เอ่อ เอ่อใส่นี้ ดัมดัมสามสิบดัมสามสิบ ซื้อไม่ได้ใส่นี้ G A ใครดีวะ เอ่อ เทรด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 ตันเวท G A <laughs> จะสามดาวหมดแล้วนี่ตีสามดาวอีเวน เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน เทรดอีกตัวหนึ่งเอ่อเซนจูนี่อีกตัวหนึ่ง นาวติลุสอีกสองตัว วิกเตอร์ไปไหนเนี่ย วิกเตอร์ตายไปแล้วไม่เป็นไรเราเหลือม้าน้อยเวทมนต์ ม้าน้อยเวทมนต์ตราบใดที่คนไม่มีซีซี ตราบใดที่คุณไม่มีซีซี มึงโดนม้าน้อยเวทมนต์เก็บเรียบ มึงโดนม้าน้อยเวทมนต์เก็บเรียบไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งส่งเข้าเรียนไปอีกหนึ่ง เอาสามดาวเยอะๆเอาสามดาวเยอะๆแบบทำหน้าปกสวยๆสามดาวเยอะไปไหน ผมบอกเลยนะพลังแห่ง Force of Nature เว้ยกูพูดแค่นี้เลย คือผมค้างด้วยเจ็ดมานานมากแล้วเนี่ย โอ้ยอันนี้แตก อันนี้แตกแล้ว แบก หนึ่งหนึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกดยอมอย่าพึ่งกดยอมอย่าพึ่งกดยอมได้ปะอย่าพึ่งกดยอมนะ เฮ้ยเราแพ้เขาแพ้คนนี้เหรอ เขาแพ้อีกว่าแต่เขารอดอย่าเพิ่งกดยอมนะให้กูหาสามดาวก่อนอย่าพึ่งนะ นายนายอย่าพึ่งนายอย่าพึ่งโอเคปะ นายอย่าพึ่งนายอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นายอย่าพึ่งขออีกตัวหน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 ึ่งเฮ้ยไอ้เชี่ยกดข้ามไอ้สัตว์ มาใหม่มาใหม่มาใหม่ มาโอ้ กี่ตัววะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่สี่ตัว แม้ว่าฉันจะกดข้ามไปแต่นายก็ยังมาให้ฉันนะเทรส ไหนมันเดวีพีจริงๆไปเลย ม้าน้อยเวทมนต์วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้หน้าไถ หน้าไถ โอ้โห โอ้โหโอ้โหแดกเรียบบอกเลยแดกเรียบ เอาห้าตัววิกเตอร์เดี๋ยวกี่ตัวบ้าเดี๋ยวนับกัน แหลกกันเลยเดี๋ยวเจียว กูแพ้มาหกตาเนี่ยไอ้สัตว์ให้ให้กูเล่นธรรมดาธรรมดาเถอะทำไมต้องมาน้อยวะไอสัตว์มาสามดาวเลยนุ้ย